ส่วนเรื่องราวของเราเนี่ยก็อยากจะช่วยเหลือคุณผู้ชมผู้ประกอบการร้านค้าโดยเฉพาะยิ่งร้านอาหารนะครับกับกิจกรรมฝากร้านกับไทยรัฐสู้โควิด
ค่ะ สู้โควิดและสำหรับร้านที่เราจะแนะนำในวันนี้ก็คือ
คือ
เฮ้ย
เฮียแบะบางโพนั่นก็จริงๆแต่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 
โอ้ยมันมันสาวบางโพ
อ๋ออันนี้เฮียแบะบางโพนะคะจะพาไปทานอาหารอร่อยๆของฝีมือนักสู้ชีวิตค่ะตำนานความอร่อยตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่ นะคะเป็นร้านเก่าแก่คู่บางโพจนได้ฉายาอัศวินข้าวต้
ว้าว
ม เมนูของร้านเฮียแบะแกก็มีเยอะแยะมากมายนะคะในราคาที่ย่อมเยาด้วยไม่
เช่น
อืม
ว่าจะเป็นกุ้งฟูผัดพริกขิงหมูสับปลาอินทรีเค็มเต๋าเต้ยทอดพริกเกลือและเต้าหู้กระดานทอดหนึ่งในเมนู signature ของเฮียแบะเขาทอดออกมาได้แบบกรอบนอกนุ่มในอร่อยมากๆใครสนใจอยากจะสั่งซื้อก็สามารถสั่งได้จากช่องทางที่เราขึ้นให้หน้าจอนี้นะคะถ่ายภาพเก็บไว้เลยนะหนึ่ง
อ่ะ
สอง สาม
แช่อ้าวถ่ายไม่ทันหรืออยากจะฝากร้านบ้างแล้วก็ไม่ยากนะคะเพียงแค่ถ่ายภาพสินค้ามาสักสองสามภาพหรือถ่ายเป็นคลิปวิดีโอความยาวไม่เกินหนึ่งนาทีบอกรายละเอียดต่างๆมาทาง
แค่
inbox ของแฟนเพจ Facebook ไทยรัฐทีวีได้เลยนะคะ
จ้า
เนี่ยครับทำให้ถูกกฎกติกาของเรานะครับและที่สำคัญไปให้ถูกเพจนะบางคนไปผิดเพจมาฝากร้านกับเพจ
อืม
ตลอดข่าว
แฟนเพจตลอดข่าวของเราแฟนเพจไทยรัฐทีวีนะไปให้
เออ
จ้ะ
ถูกนะจ๊ะ
จ้า